เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงมีโอกาสสังเกต เวลาเรารดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเรารดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้สึกถึงความเจริญเติบโตเท่าที่ควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีฝนตกลงมาเนี่ยดูต้นไม้เราจะมีความสดชื่นขึ้นมาทันที ใบก็จะเขียวเข้ม และมีการแตกยอดใหม่แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาทันที รวมถึงวัชพืชต่างๆด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกก็มีการงอกงามเขียวขจีขึ้นมาทันทีเหมือนกัน ผิดหูผิดตาเลย การเกิดฝนตกเนี่ยจะมีการช่วยเพิ่มปริมาณไนโตรเจน ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้งานได้ทันที ถึงแม้ในบรรยากาศเราจะมีไนโตรเจนมากก็ตาม แต่พืชก็ยังไม่สามารถนำไปใช้งานได้ หนึ่งในทางที่ไนโตรเจนสามารถเข้าสู่วัฏจักรของการนำไปใช้งานในรูปแบบของปุ๋ยได้ก็คือจากการเกิดฝนฟ้าคะนองนั่นเอง ฝนจะชะล้างไนโตรเจนให้เป็นแอมโมเนียและไนเตรตและก็ไหลลงสู่ดิน โดยมีการประเมินเอาไว้นะครับว่าฟ้าแลบหนึ่งครั้งเนี่ยจะทำให้ไนโตรเจนตกลงมาในพื้นดินเนี่ยประมาณ 2 กิโลต่อไร่ ถ้าคำนวณในพื้นที่ทั้งโลกเนี่ยธาตุไนโตรเจนที่ตกลงมายังพื้นโลกเนี่ยประมาณ 770 ล้านตัน สาเหตุก็คือในขณะที่มีฟ้าแลบเนี่ยพลังงานบางส่วนที่ทำให้เกิดฟ้าแลบก็จะทำให้ไนโตรเจนในอากาศเนี่ยทำปฏิกิริยาทางเคมีกับออกซิเจน ให้เกิดสารประกอบที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์และจะเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นไนโตรเจนออกไซด์ซึ่งจัดว่าเป็นสารที่มีการละลายได้ดีในน้ำฝน และจะเปลี่ยนเป็นกรดไนตริก หรือว่าดินประสิวตกลงมายังพื้นดิน เมื่อตกลงมายังพื้นดินเนี่ยก็จะรวมตัวกับธาตุอื่นที่อยู่ในดิน อย่างเช่นแคลเซียมก็จะกลายเป็นแคลเซียมไนเตรตซึ่งก็เป็นปุ๋ยให้กับพืชด้วย และการเกิดฝนตกฟ้าคะนองเนี่ยจะทำให้ดินเกิดการชุ่มฉ่ำซึ่งจะทำให้พืชเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารจากดินเอาไปใช้งานได้ง่าย และฝนที่ตกลงมาเนี่ยจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าค่า pH เนี่ยอยู่ประมาณต่ำกว่า 6 เล็กน้อย เนื่องจากฝนที่ก่อนจะตกจะรับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมาด้วย ก็จะทำให้เกิดกรดอ่อนๆ ซึ่งความเป็นกรดอ่อนๆในน้ำฝนเนี่ยสามารถทำละลายธาตุต่างๆได้ดี แม้แต่ในบรรยากาศหรือในระหว่างที่ตกมาอยู่ในพื้นดินแล้วก็ตาม ด้วยเหตุผลหลักๆประเด็นนี้เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยพืชจะสามารถนำปุ๋ยต่างๆเอาไปใช้งาน เป็นการเพิ่มปุ๋ยให้กับดินด้วยทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว จนเรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้ รวมถึงวัชพืชต่างๆด้วย การเจริญเติบโตต่างๆของวัชพืชเนี่ยถ้ามากเกินไปก็ทำให้เกิดปัญหา จนทำให้เราจะต้องเสียเวลาในการตัดหรือว่าฉีดพ่นเพื่อลดปริมาณของวัชพืชลง นี่คือเหตุผลหลักๆ ว่าทำไมหลังฝนตกแล้ว พืชต่างๆ จึงมีการเจริญเติบโตได้ดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ